สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 31 ตุลาคม พศ 2564 เข้าสู่การกักตัววันที่ 3 วันนี้ก็อาการก็สบายดี เหมือนปกติทุกอย่าง เพราะว่ามันปกติอยู่
ฮัลโหล
แต่ตอนนี้บอกได้เลยว่าตื่นมากับเช้านี้
ว่า
มีความสุขมาก ต้องบอกว่ามีความสุขมาก เห็นผลสกอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะสเปอร์
ใบอ่ะ
3-0 แล้วก็ลิเวอร์พูลเสมอ
ขาวๆวะนะ
2-2 โอ้โห มีความสุขมากชีวิต แจ่มใสมาก
ไม่เป็นไม่มีใครเป็นเลยมีเด็กเป็นอยู่คนเดียว
สุดยอดจริงๆอ่ะ แมนยูเล่นอย่างนี้เหมือนจะ save โซชาหรือไง
อ่าใช่รอตรวจรอตรวจรอบสอง
ถ้าเก้าอี้ไม่ร้อนคงเล่นไม่ดีอ่ะ <laughs> แต่ก็ผลสกอร์ถือว่าโอเค
สูงสูงอ่ะ สูงดำดำหน่อยอ่ะสูง 170อะไรเลยอ่ะ
เสียดายอย่างเดียวไม่ได้ไปตลาดเนี่ยโอ้โห อย่างนี้ไอดอลผมสบายเลย ไอดอลก็รอดไป สะดุดนิดหน่อยถือว่า
ล่าสุดไม่น่าจะเจอ
ไม่เป็นไรสะดุดนิดหน่อย แต่แมนซิตี้ก็สะดุดด้วย
อ่าถ้าไม่ผิดอ่ะน่าจะ
ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี หรือว่าจะรอแมนยูกัน
เพราะมันหยุดไป3 วันนะ
แต่เชลซีมัน
3 วัน
ไปไกลแล้วเชลซี
แต่พี่ไม่แน่ใจอีวันที่บอลไป
เดี๋ยวต้องรอ
บอล
ช่วง Boxing Day อีกทีหนึ่งเผื่อแมนยูจะกลับมาดี ก็ ขอแสดงความยินดีกับตัวเองด้วยที่แมนยูชนะ
ไม่ไม่ย้อนถอยหลังไปอีกหลายวันเลยเดี๋ยว
แล้วก็
พี่อยู่ตลาด
สรุปเลยคืออาการปกตินะครับ
วันที่28อ่ะวันที่ 28
ไม่มีอะไร เปลี่ยนแปลง
ไปตรวจแต่วันนั้นก็คือพี่ขายวันสุดท้ายไอ้นั่น
รักนะจุ๊บจุ๊บ
ไม่ได้มาแล้ว
bye bye goodbye さよなら
28มาตลาดป่ะ